มานั่งกินแวะกินแวะกินอาหารนครพนม
เอาอะไรเบียร์อะไร
และตอนนี้ก็มาแวะก่อนที่จะเข้าไปที่พระธาตุพนมครับ นี่ความเป็นแบบพื้นบ้านจะอยู่ แบบนี้อยู่แล้วโซนแบบนี้อยู่แล้ว อาหารของที่นี่ บอกเลย เด็ดแน่ โธ่มึงก็ไม่ถ่ายอ่ะ
ก็ถ่ายอยู่เนี้ย
Let's go Let's go to now Little Peach สวัสดีครับ เปิดแต่ประตูอะ <laughs> มาถึงแล้วนรขนะครับ ยังไม่บอกว่านรขคืออะไรให้ไปถามพี่ๆ ทหารเรือกันดีกว่า ว่าคืออะไรไป เดี๋ยวเราไปพบปะพูดคุยกับหัวหน้าฮะ ขอ อนุญาตอยู่ในพื้นที่ ที่หัวหน้ารับผิดชอบไปครับแล้วได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาอะไรด้วยไป เราก็เจอแล้ว ขออนุญาตครับ เราก็ได้เจอกับหัวหน้า ซึ่งหัวหน้าอะไรไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตให้หัวหน้าแนะนำตัวครับ
ครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวครับกับผมนาวาโทรุ่งเรืองมาสุทธิครับตำแหน่งปัจจุบันก็คือรักษาราชการหัวหน้ายุทธการและข่าวกองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมครับแล้วก็อีกตำแหน่งก็คือเป็นหัวหน้าสถานีเรือธาตุพนมครับ
ผมก็ เพิ่งได้มา พบปะกับ ทางทหารเรือก็ครั้งแรก
ครับผม
ที่ตั้งแต่ไล่มาว่ามีแต่พี่ทหารพรานตชดแล้วก็ไม่รู้ว่ามี ทางกองทัพเรืออยู่ตรงนี้ด้วยความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ครับต้องขออนุญาตเท้าความครับก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราใช้ชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการ ตามลำแม่น้ำโขงหรือเรียกชื่อย่อว่านปข.ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2513 ครับโดยภารกิจตอนนั้นก็คือในการต่อต้านคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็ผู้ก่อการร้าย โดยขึ้นการควบคุมการบัญชากับกองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในนะครับต่อมาก็คือเมื่อ ภัยคุกคามเหล่านั้นเนี่ยได้ลดน้อยลงไปนะครับโดยเมื่อปี ประมาณปี 2531 นะครับก็เลยปรับนะครับภารกิจ มาเป็นในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายนะครับและเมื่อปี 2547 ครับเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2547 ครับกลาโหมก็ได้มีมติ ให้ หน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงหรือนปข.เนี่ยปรับเปลี่ยนชื่อมาเป็นหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือชื่อย่อปัจจุบันก็คือนรข.นั่นเองนะครับปัจจุบันก็มีท่านพลเรือตรีณรงค์เอมดีเป็นผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงครับ
นรข แล้วอย่างนี้การทำงานในพื้นที่ที่มาอยู่ที่เนี่ยครับแบบไหนกันบ้างครับที่ทำงาน
ครับ หลักก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบตามลำแม่น้ำโขงเนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็น4เขตมีพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งสิ้นเนี่ย928 กิโลเมตรตั้งแต่เชียงรายมาจนถึงอุบลราชธานีก็ว่าได้โดยแบ่งการ บังคับบัญชาแบ่งเป็น4เขตด้วยกันก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย
ครับ
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมที่ท่านยืนอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็คือนรข.เขตนครพนมและที่สุดท้ายก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีนะครับที่ท่านยืนอยู่เนี่ยก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
อืม ครับ เขต
เขตนครพนมครับก็จะรับผิดชอบตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬนครพนมมุกดาหารไปจนรอยต่อเขตอุบลราชธานีก็มีพื้นที่รับผิดชอบเฉพาะเขตนครพนมเนี่ย
นครพนม อืม
รวมทั้งสิ้นประมาณ
อ๋อ
252 กิโลเมตรครับ
อ๋อ 252แต่ก็คือชุดนี้ทั้งหมดที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว <laughs> โอ้โหแล้วคนน้อยขนาดเนี้ยครับใช่ไหมครับ
ก็
ถือว่าน้อยไหม
ในเขตนครพนมเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสถานีเรืออีก4สถานีเรือ
อ๋อยังมี
ย่อยให้เราได้ปกครองคือให้ดูแลพื้นที่ได้ทั่วถึงเริ่มตั้งแต่สถานีเรือบ้านแพง
ครับ ครับ
สถานีเรือนครพนม
ครับ
สถานีเรือธาตุพนมที่ท่านได้ไปถ่ายทำเมื่อสักครู่ก็คือสถานีเรือธาตุพนม
ครับ
และ ก็สถานีสุดท้ายก็เป็นสถานีเรือมุกดาหารก็คือนรข.เขตนครพนมเนี่ยจะมีสถานีเรือที่รับผิดชอบ4 สถานีรับผิดชอบทั้งสิ้น252กิโลเมตรครับผม
อ๋อ สี่ แต่ก็แต่ก็ถือว่า ในระยะทางแต่ละบล็อกแต่ละคนที่จะรับผิดชอบจริงๆก็ถือว่าคนก็ยังน้อย
ใช่ครับ <laughs> ก็อย่างหลักๆก็คือ1สถานีเรือเนี่ยจะรับผิดชอบประมาณ50กิโลเมตร
50 กิโลเมตร
ด้านเหนือ20กว่ากิโลเมตรแล้วก็ด้านใต้อีกประมาณ20กว่ากิโลเมตรก็รอยต่อตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬไปจนถึงมุกดาหารอย่างที่นำเรียนให้ทราบไปแล้วครับ
แล้วอย่างขออนุญาตคำถามอีกหนึ่งคำถามครับปัญหาในพื้นที่ที่เราพบมากที่สุด คือปัญหาอะไรครับ
ครับปัญหาหลักๆในพื้นที่ที่เราดูแลและป้องกันและปราบปรามหลักๆก็คือปัญหายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านที่จะลำเลียงเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
นะครับจากแม่น้ำโขงเนี่ยไปจนเส้นทางไปจนเข้าภาคกลางแล้วภาคใต้จนจุดหมายปลายทางเนี่ยอันนี้เราเหมือนเป็นด่านแรกที่จะต้
อืม
องคอยสกัด
ครับ
ไม่ให้ลุกลามไปจนชั้นในชั้นอื่นๆ
ครับ
ก็คือเหมือนเป็นด่านแรกเลยแม่น้ำโขงที่จะมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยรวมถึง ปัญหาต่างๆอื่นๆเช่นปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการขนสินค้าโดยผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรแล้วก็ปัญหาอาชญากรรมอื่นๆด้วยเราดูแลในการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายรวมถึงเราจะต้องประสานการปฏิบัติกับกองกำลังในพื้นที่
ครับ
ก็สำหรับเขตนครพนมเนี่ยเราก็ประสานการปฏิบัติกับ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
ครับ
กองทัพภาคที่2กองทัพบกครับ
อื มก็คือขึ้นกับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะทำงานกับพี่ๆหน่วยอื่นตชด.ตำรวจน้ำ
ครับ
ครับแล้วก็กองทัพบก
เอาอย่างตำรวจน้ำนี่เขาก็มีที่ตั้งอีกที่หนึ่งด้วย
ใช่ครับใช่อยู่ที่นครอยู่ที่อำเภอธาตุพนมก็มีครับ
อ๋อก็คือทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
เวลาปฏิบัติภารกิจหรือว่าได้ รับแจ้งมาถูกต้องไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
ปฏิบัติงานร่วมกัน
ใช่ครับทั้งการประสานงานและการปฏิบัติงานก็จะร่วมกันแบบบูรณาการ
อืม ครับ
ครับ